เออได้แล้ว อ่ะลองงอแค่2 นิ้วนี้ให้หมอดูหน่อย แต่ก่อนมันงอได้ไหมแต่ก่อนงอไม่ได้เลย
งอไม่ได้ อยู่เงี้ยเมื่อก่อน
อ๋อ แต่ว่าหมอกดให้ไปคือโอเคขึ้นเนาะ
โอเคขึ้น
โอ้ดีขึ้นเลย เจ็บไหมอ่ะหมอทำไม่
เจ็บ
ตอนทำไม่เจ็บใช่ไหม
อ่า
งั้นถ้าลองงอดูอีกทีหนึ่งงอเลย เป็นไง
ทีนี้กำได้
กำได้แล้วเนาะ
แต่มันก็ยัง เนี่ยตึงๆอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวทำต่อที่บ้านเนาะจุดนี้แหละจุดนี้แหละหมอมาให้ก็ได้
อ่า
หมอขออนุญาตนะ
จ้าจ้า
เขียนไว้หน่อย สองจุดนี้นะ
จ้าจ้า
คึงต่อนะ
จ้า
คึงต่อ คือทางผืดตรงนี้หน่อยหนึ่ง อากำสุดๆดู โทษนะหมอดันเพิ่มให้ หนึ่งสอง เจ็บไหม
ไม่
ไม่เจ็บพอตึงๆเนาะ
ตึงตึง
หนึ่งสอง โอเค พอดันข้อหนึ่งนะ
จ้า
เจ็บนิดนะเจ็บนิดนะ โอเค หนึ่งนะ โอเค อ่ะงอ เออได้แล้ว นะครับเดี๋ยวยาทำที่บ้านต่อด้วยเนาะ